เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ มีโอกาสสมหวังในเรื่องของเงินทองตามที่คาดหวังเอาไว้ เรื่องของการงานในช่วงนี้ถือว่าดาวรุ่งพุ่งแรงเลยทีเดียว การทำงานของคุณทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นและสำเร็จตามที่คุณปรารถนา เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเรื่องเล็กๆให้เคืองใจกันบ้าง แต่ลึกๆแล้วยังรักกันดีเสมอมา คนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครสักคน แต่คุณเลือกที่จะศึกษาดูใจกันเงียบๆแบบไม่เปิดเผย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การเงินของคุณหลั่งไหลเข้ามาจากหลากหลายช่องทาง ขอให้คุณวางแผนควบคุมรายจ่ายให้ดี เพราะคุณมีเกณฑ์จะหมดเงินไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือย เรื่องของการงานคุณมีเกณฑ์พบกับความเปลี่ยนแปลง ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลให้คุณเหนื่อยมากอีกหลายเท่า แต่ผ่านไปสักพักทุกอย่างจะค่อยๆลงตัวและดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักแม้ไม่หวานไม่ได้บอกรักกันบ่อยๆแต่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีกัน ส่วนคนโสดช่วงนี้คุณมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับใครสักคน แต่บางทีมีข้อจำกัดทำให้คุณเองไม่อยากจะศึกษาดูใจต่อ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว รายได้เข้ามามากมายหลากหลายช่องทางและยังมีโชคลาภอีกด้วย เรื่องของการงาน การงานอยู่ในช่วงขาขึ้นไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย หากช่วงนี้มีโอกาสได้ไปไหว้พระ ทุกอย่างก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีโอกาสที่จะล้อกันในช่วงนี้ หันหน้าคุยกันบ้างก็จะดีขึ้นส่วนคนโสดคงยังไม่ได้เจอรักแท้ เสมือนมีกำแพงบางๆกั้นอยู่สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน ช่วงนี้โดยภาพรวมถือว่าการเงินของคุณดีอยู่ ตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างจริงจัง และจะสามารถทำได้จริงๆ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะรับงานแบบใหญ่เข้ามาอีกครั้ง แม้ว่าจะเหนื่อยมาก แต่รับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่า คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยในครั้งนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมั่นคงในความรักมาก แข็งแกร่งยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีนเสียอีก ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนดีที่เป็นผู้ใหญ่พึ่งพาได้ในหลายๆอย่าง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณยิ่งขยันยิ่งรวย มักมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนโตเข้ามา เรื่องของการงานแม้ว่าคุณจะลุยเดี่ยว แต่ความสำเร็จก็ได้ดีเกินคาดที่หวังเอาไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีโอกาสขยับขยายความสัมพันธ์ดียิ่งขึ้น ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบปะกับคนที่ตรงสเปคโปรไฟล์ดีทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้หาเงินได้จำนวนมากรายได้ดีไม่มีขาดมืออย่างแน่นอนเรื่องของการงานงานทั้งหลายที่คุณทำจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดียิ่งใครทำหน้าที่กับคนหมู่มากแล้วก็ยิ่งปังแบบฉุดไม่อยู่เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักแม้มีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันบ่อยครั้งแต่หาโอกาสปรับความเข้าใจกันก็จะดีขึ้นส่วนคนโสดยังไม่ได้โฟกัสหรือไขว่คว้าหาความรักอย่างจริงจังเพราะมุ่งแต่การทำงานสร้างตัวสร้างฐานะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ขาขึ้นของคุณเลยทีเดียวจะหยิบจะจับจะทำอะไรลงทุนส่วนไหนก็เป็นกำไรไปหมดเรื่องของการงานการงานของคุณหากทำงานกับคนหมู่มากก็จะมีเรื่องของคนเข้ามาให้แก้ไขขอแนะนำให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงบ้างเพื่อทุกอย่างจะได้คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักแม้ว่าจะไม่รักกันหวานหยดเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ยังรักกันเหมือนเดิมส่วนคนโสดจะมีกามเทพแผลงสอนจนเกิดความรักและความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาอีกด้วยดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ